สวัสดีครับ เช็คฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium นะครับในสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้มานะครับใน week ที่ 22 เนี่ยก็ยุ่งมากๆ แต่ว่าวันนี้ก็จะมารวบรวมนะครับรวบยอด 2 week เลยนะครับ week ที่ 22 และก็ week ที่ 23 นะครับพูดถึงกันเลย โอเค เริ่มต้นที่ week 22 นะครับ ก็นนท์ม่วงงาม ได้เฝ้าเสาเต็มเวลาแล้วก็คือว่าเขาทำผลงานได้ดีมากจนได้รับเลือกเป็น Man of the Match ในแมตช์ที่ออกไปเยือนระยอง FC นะครับ3-2 ก็นนท์ม่วงงามกลับมาแล้วนี่คือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในลำพูนโอเคเขาก็พิสูจน์แล้วว่าเขาดีจริงๆนะครับ ส่วนอีกนัดหนึ่งเป็นนัดที่เชียงรายเปิดบ้านชนะอุทัยธานี FC นะครับก็เป็นอภิรักษ์วรวงศ์ ครับเก็บอีกหนึ่ง clean sheet ได้ 3 แต้มสำคัญในบ้านนะครับ ส่วนหนองบัวพิชยะเกียรติคุณจำสุวรรณเป็นกุญชรไม่ได้ลงนะครับ โอเค นั่นคือ recap ของ week ที่ 22 นะครับ ส่วน week ที่ 23 นี้นะครับ เมื่อจบไปแล้วเมื่อวานนะครับ ก็เริ่มต้นจากทัพพิชาอักษรศรีนะครับ ได้รับโอกาสลงเฝ้าเสานะครับ เพราะว่าอีกคนนึงเจ็บ พอเจ็บแล้วปั๊มก็ได้ลงนะครับ แต่ด้วยความที่ปั๊มห่างเกมมานานมากนะครับ ไม่ค่อยได้ลงจับจังหวะฟุตบอลยัง ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ส่วน จะเป็นยังไงก็ต้องคอยดูและให้กำลังใจปั๊มต่อไปนะครับ วันนี้ปั๊มใส่ถุงมือ CMZ นะครับคาโซกุลงสนามนะครับ เป็นLimited Edition เป็น Exclusive Edition ของ ปั๊มทัตพิชาที่จะทำในฤดูกาลหน้านะครับ ก็ ถัดมาเป็นเกม BG ปทุมนะครับ ก็เรียบร้อยครับ นั่งเหมือนเดิมครับสลานนท์ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ก็ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสลานนท์นะครับ ที่ได้ลูกสาวตามที่ต้องการเนาะเพราะว่า โอเคยคุยกันว่าโอเนี่ยชอบลูกสาว อยากได้ลูกสาวมากและก็ได้จริง ๆนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับ ก็เป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะครับ ตัวโอตัวบีมภรรยาแล้วก็น้องลูกสาว ยินดีด้วยนะ โอเค ถัดมานะครับ เกมเมื่อวาน ก็หนองบัวนะครับเป็นกุญชรสำรองนะครับกิตติคุณก็สำรอง ส่วนคนที่ลงก็เป็นสุชินยานารมณ์นะครับ ใส่เรดฮอคลงนะครับ สุดยอดมากเซฟดีฟอร์มดี ครับ ก็ติดตามเชียร์ให้กำลังใจหนองบัวด้วยนะ หนองบัวเป็นทีมที่ดีเลยอะทีมหนึ่งนะครับ มี passion ในการเล่นพอๆกับระยองแหละ ก็ไม่อยากให้ ตก ไปไหนทั้งคู่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดระยองใช้ทัตพิชาผมก็เชียร์เต็มที่นะครับ ถัดมาเป็น Battle of V นะครับ เป็น ลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านเจอกับสิงห์เชียงราย ซึ่ง เป็นเกมที่นนท์ม่วงงามเก็บ clean sheet ในบ้านได้ แล้วก็2พิลักษ์โดนยิง แต่ว่าก็มีจังหวะเซฟอยู่นะครับ ไม่ใช่เรื่องแย่นะ2พิลักษ์ใส่โวยาเจอร์อามิเลียลงสนามนะครับ ใครบอกว่า 990 ของบีใส่ลงสนามไม่ได้ อภิรักษ์วรวงศ์ใส่ลงสนามให้ดูแล้วครับ นี่แหละครับส่วนนนท์ม่วงงามก็ใส่ CMZ ตะขวนเหมือนเดิมนะครับ พอชอบนิ้ว roll finger แล้วเปลี่ยนจาก negative cut มาชอบ roll finger แล้วเรียบร้อย แล้วก็ พิรพงษ์เรื่องนิน สำรองครับ ในเกมที่ เรียกเปิดบ้านไหมก็จริง ๆ เป็นเกมโปรแกรมเป็นเกมเหย้าเนาะแต่ว่า เป็นเกมเหย้าที่เหมือนไม่เหย้าแต่ก็ ก็แพ้บุรีรัมย์ไปนะครับ3-1การท่าเรือไม่ได้แข่งนะครับเลื่อนโอเคส่วนที่เหลือก็ ไปติดตามกันระหว่าง บอลถ้วยช่วงกลางสัปดาห์นะครับส่วนคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของการ recap ของ week 22กับ23นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับอยากมียอด sub ขึ้นมากเลยฉันจะเป็นอินฟลูขอบคุณมากครับแล้วมาพบกันสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับโอเคและขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับสวัสดีครับ